วันนี้หนูได้ทำกี่ซีซีนะ
ของหนูจะเป็น360ซีซีใช่
360ทุกคนไม่รู้ว่าจะใหญ่เกินหรือว่าพอดีหรือว่าเล็กไปตื่นเต้น
ความรู้สึกเป็นไงอะคะ เหมือนเราทำเองเลยค่ะ รู้สึกไงคะ
ใช่ ตื่นเต้น สวัสดีค่ะทุกคนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ตอนนี้หนูก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองห้อยใยไข่แดงแหล่งธรรมะพี่น้อง วันนี้นะคะหนูก็อยู่ที่นี่เลยค่ะ i d o l l y Clinic นะคะ ก็คือคลินิกศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทาง วันนี้หนูตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันนี้หนูจะมา ทำนมแล้วก็ผ่าตัดตาสองชั้นค่ะทุกคน ตามมาเลย สวัสดีค่ะ
ใช่เดี๋ยวล้างมือเนาะ เอามือทาบไปเลย
อ่ะ โอเค แล้วก็ล้างมือนะคะ
สวัสดีค่ะคุณเจนนี่ไอที่คลินิกยินดีต้อนรับนะคะวันนี้คุณเจนนี่เข้ามาเสริมหน้าอกเนาะ
ครับ ใช่ค่ะ
คุณเจนนี่จะเป็นรุ่นนี้เลยโมติว่านะคะ
โอ้ทุกคนมาดูเร็ว
รุ่นที่ดีที่สุดณตอนนี้เลย
นี่คือรุ่นที่ดีที่สุดเลยใช่ไหมคะ
นี่สัมผัสได้ค่ะ
โมติว่าเหรอคะ
ใช่ค่ะโมติว่า
วันนี้หนูได้ทำกี่ซีซีนะ
ของหนูจะเป็น360ซีซีใช่
360ทุกคนไม่รู้ว่าจะใหญ่เกินหรือว่าพอดีหรือว่าเล็กไปตื่นเต้น
เดี๋ยวพาคุณเจนนี่เข้าห้องพัก
โอเคค่ะ ไปค่ะ นี่ทุกคนมาดูเร็ว นุ่มๆ จับตึ๊ดๆ มันนุ่มมากเลยเนาะ
นุ่มมากค่ะ
โอเคค่ะ ไป
เลย
เอ้ยตื่นเต้น โอ้โห ทุกคน ห้องพักฟื้น VIP เหรอคะ มีกี่ห้องคะแบบนี้
มีห้องนี้ห้องเดียว
ห้องนี้ห้องเดียวเลยสำหรับแขก VIP ไอ้ยา
นะคะเขียนข้าวนี้นะ
เปลี่ยนผ้าตรงนี้ โอ้ พร้อมเลย นี่ค่ะทุกคนพร้อมมาก แล้ววันนี้หนูจะได้ผ่าตัดกี่โมงอะคะ
จะเป็นช่วงบ่ายค่ะ
ตาบ่าย 3แล้วก็หน้าอก 5 โมงเย็น
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ ทุกคนคือตอนนี้หนูตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องโทรบอกแม่เกดก่อนทำไม่ได้ไม่ถูกเลยตอนนี้ บอกแม่เกดว่าถึงแล้ว วันนี้แม่เกด ฮัลโหลรับเร็วนะ
ครับ
แม่
ครับ
ถึงแล้วนะ
ถึงแล้วเวะ
มันตื่นเต้นนี่
จูๆนะ
<laughs>
ช่วยปัง
ว้า
มาสวยเลยก็ให้บ้านไปโดยดีก็ให้ปลอดภัยก็ให้ไม่เจ็บ
ว้า
สวยๆ
แม่มาบ่ายได้อ่ะ
เนี่ยแม่ทำตุลาเช่นไอ้น้องเรียนออนไลน์แป๊บนึงเดี๋ยวไปกลับ
เก็บมานะ
จ้า
เอจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
ก็คือว่าวันนี้ลิลลี่เรียนออนไลน์นะคะแม่เกดเกอร์ยังมาไม่ได้แล้วก็จะตามมาตอนเย็นนะคะแต่ว่ามีอีกคนนึงที่จะต้องโทรไม่ใช่ลิลลี่นะเพราะลิลลี่เรียนอยู่ ต้องโทรหา คุณยิวค่ะ <laughs> ขอกำลังใจก่อน ตื่นเต้น อ่ะไม่รับ
ฮัลโหล
ตัวเอง
ครับ
เขาถึงแล้ว
เป็นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากเลยมือสั่นไปหมดแล้ว ขอกำลังใจหน่อยดิ
ก็รีบไปเองไม่ยอมรอวันถึงแล้ว
ก็ เดี๋ยวมันจะได้พักทันไงเดี๋ยวมีงานอีกขอกำลังใจหน่อยดิ
สู้ๆนะคะเดี๋ยวก็หายแป๊บเดียว
โอเค
กินข้าวละ
งดอาหารแล้วเดี๋ยวรอบ่าย 3เนี่ยผ่าตัดตาแล้วก็5 โมงเย็นทำนมเลย <laughs> อยากให้อยู่ด้วยอ่ะ
สู้ๆ นะครับ
ครับแค่นี้ก่อน
สู้ๆนะ
ครับ <laughs> จุ๊บทุกคนก็คือว่าตอนแรกยูเขาก็งอนเพราะว่าเขาอยากให้หนูทำตรงวันหยุดเขาจะได้มาดูแลแต่ว่าหนูก็อยากทำมันทุกคนมันตื่นเต้น <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเรารอเวลาทำตากับนมนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูตาหนูก่อนทำก่อนนี่ หน้าสดเลยนะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวในระหว่างที่รอเวลานะคะหนูก็จะนอนเล่นนอนพักแล้วก็ให้น้ายินกับดีดี้เนี่ยมาเฝ้าก่อนนะคะเพื่อรอแม่เกดมาตอนเย็นหนูคาดว่าแม่เกดมาถึงหนูน่าจะแบบทำเสร็จแล้ว ก็ตื่นมาจะได้เจอแม่ก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวรอกันค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงอะคะ เหมือนเราทำเองเลยค่ะ รู้สึกไงคะ
ใช่
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน เหมือนได้มาทำนมเองเลยค่ะ คือปังมากโรงพยาบาลก็สวยนะคะห้องก็สบายแล้วก็พี่ๆพยาบาลก็ดูแลดีมากเลยค่ะใครอยากทำนะคะมาทำที่นี่นะคะไอดอลคลินิกค่ะ
ไอดอลลี่
อ๋อไอดอล ไอดอลลี่คลินิกนะคะ
ตอนนี้หนูก็ตื่นเต้นมากนะคะเป็นเวลา บ่ายโมง40 แล้ว พยาบาลเดินไปเดินมาตื่นเต้นว่าเมื่อไหร่จะมาเรียก <laughs> สู้ค่ะ ตอนนี้หมอก็เรียกแล้วนะคะทุกคน <laughs> หัวใจจะวายนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็นั่งรอเจอคุณหมอนะคะทุกคน ยิ่งใกล้เวลายิ่งตื่นเต้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำตาก่อนแล้วก็ทำนม แล้วก็มีนมแล้ว
จริงๆน้องเจนนี่เนี่ยมีตาสองชั้นอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าตาตกนะ
ใช่ค่ะ
หางตาตกมากเลยอายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้
อายุ 25 ค่ะ
25อายุไม่เยอะเลยแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นกรรมพันธุ์บ้างใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีตาตกแล้วเราทำงานแบบนี้นะต้องชั้นตาต้องชัดเวลาแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันจะได้ตาดูโตดูสวยนะครับแต่งหน้าง่ายนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือโหงวเฮ้งดีนะฮะทำแล้วก็ต้องรวยจริงนะ
ค่ะ
ก็ จริงๆเนี่ยหมอเห็นรูปของเราแล้วรูป ทรวงอกของเราแล้ว
อันนี้หนูเหรอ
อันนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่ เวลาใส่เสื้อผ้าหรือว่า แต่งตัวไปในคอนเสิร์ตเนี้ยมันอาจจะยังไม่ชัดใช่ไหมคะเราต้องการให้มันมีความชิดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยหมอดูนะหมอก็พอจะรู้ เพราะงั้นหมอคิดว่าเมื่อกี้หมอวัดมาเนี่ยดูจากเนื้อหมอคิดว่าไซส์ที่เหมาะกับเราเนี่ยประมาณไม่เกิน370ประมาณนี้ไม่เกินไม่ควรเกินนะ
ไม่เกินค่ะ
แล้วก็จะได้เนื้อเต้านมจะได้ไม่ตึงมากจะได้อยู่ได้นานๆนะครับแล้วก็ได้ความชิดที่พอดี
ค่ะ
ก็หมอดูแล้วสวยแน่นอนของเราไม่ต้องกลัวนะสวยอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะเราไม่ต้องกังวลดูหมอดูก็รู้ตื่นเต้นนะใช่ไหม
หนูกลัวเจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บเอาเป็นว่าถ้าผ่าตัดแบบถูกวิธีเลือดออกน้อยๆ
ค่ะ
น้องจะรู้สึกตึงแค่วันแรกๆมันจะไม่มีแบบนอนติดเตียงแบบเหมือนรถสิบล้อทับแบบสมัยก่อนไม่มี
อ่า โอเค
คนไข้ที่นี่ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นลองไปหาคนที่เคยทำได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ขอให้หมอก็ให้กำลังใจน้องแล้วกันขอให้ ตื่นมาเจ็บน้อยๆนะฮะแล้วก็สวยไวๆเนาะไม่ต้องกังวลคือหมอเป็นคนผ่าตัดเองหมอก็บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเดี๋ยวหมอจะทำให้เราสวยที่สุดเลยนะโอเค
สาธุ ค่ะ สาธุ
ได้
เสร็จแล้วค่ะทุกคน <laughs> คือตอนนี้หนูไม่ได้ตื่นเต้นเรื่องตาเลยเพราะว่ากำลังจะเข้าห้องผ่าตัดทำนม <laughs> พร้อมสู้ค่ะ ไปเลยใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นตึกบึด พี่จีนอยากช่วยพี่เจน นี่มาแล้วนี่ น้อง น้อง นี่มาแล้วนี่ เจ็บไหม จะดูนะ ถ้าเจ็บก็กินยานะ โอ้ยตอนนี้ ไม่เอาเลย จน จู้
เดียวอ่ะ
แต่เจ็บนี่จะโดนใจดิเดี๋ยว รงแต่ก็เจ็บก็ช่วย นี่ เอ้กี้เร็ว ฟรีเจนเจ็บวิดหนึ่งโรงแล้ว อายุเลยนี่ ไม่อยากให้นี่ไหมแป๊บแป๊บ นี่ดีไปแต่งใจปีนะ
ใช้ไล่อยู่กัน
กินอะไรกินชาชาอย่าแคบกิน นะ เจ็บไหมน้อง
นิดหน่อย
ทูๆนะ
อยากมีปีเจนเจ็บ
หรือโต๊ะเลยน้อยนี่น้อง เหนียวตัวร้อนมาก